ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สาม พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่หนึ่ง ของจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนและนโยบายสำคัญของรัฐบาล วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นางชื่นชีวัน ลิมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สาม พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวง ลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่หนึ่ง เพื่อตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วน และนโยบายสำคัญของรัฐบาล พร้อมทั้งตรวจติดตามงานอื่นๆ ตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมาย โดยนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมประชุมติดตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่หนึ่ง ของจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงทุกกระทรวงเป็นมาตรการสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดิน ที่จะทำให้การปฏิบัติราชการหรือการจัดทำภารกิจของหน่วยงานของรัฐ บรรลุเป้าหมายสอดคล้องกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นโยบายของรัฐบาลและมติคณะรัฐมนตรี รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนของประเทศ ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และก่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชน ด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ประหยัด และมีประสิทธิภาพเป็นไปตามหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยเป็นการดำเนินการในฐานะผู้สอดส่องดูแลแทนคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจก สุทธิเป็นศูนย์ การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า รวมไปถึงการตรวจติดตามงานอื่นๆ ตามที่คณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมอบหมายในการตรวจติดตามการขับเคลื่อนนโยบาย พักชำระดอกเบี้ย สาม ปี